สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุด SDLG ลงเล่นน้ำครับ โอ้ ลงเล่นน้ำสระใหญ่ SDLG E6205F นี่ใช้เครื่องดอยนะครับ กำเนิดเกิดที่แดนแผ่นดินใหญ่ สุดยอดครับ ลงไปปัดบ่อใหญ่หน่อย โอ้ น้ำออกครับ ใสแจ๋วเลย ทำน้ำดื่มนี่สุดยอด SDLG นี่ 205F เครื่อง 106 สูบ K3V 1 คิว bucket ของเขา โอ้ หลังจากขุดบ่อเสร็จก็แต่งครับนะ แล้วก็ลงไปเล่นโคลนหน่อย อ๋อ ไดแท็ก 80 เซน roller 7 ตัวครับ carrier 2 รุ่นนี้เห็นบอกว่าประหยัดดีครับนะ ประหยัดเชื้อเพลิงดีเหมือนกัน ก็ดูแลโดยอีตันไทยนะ โอ้ ดูใกล้ๆนี่ใหญ่ครับนะ สำหรับ SDLG 205F ดู boom arm พี่น้อง นี่น้ำหนักนี่ 21 ตันตีไปเลย โอ้ ห้วย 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 ระวัง <laughs> ระวังด้วยหมอ โอ้ น้ำออกนี่ เขียวนี่ไม่ใช่ นี่เป็นน้ำใต้ดินนะพี่น้อง ที่ซึมออกมา แต่ว่าข้างล่างนี่น่าจะแข็งแล้วแหละ ก็จัดระเบียบหน่อย นี่แกะมาได้ โอ้ น่าจะแกะได้สัก ไม่แน่ใจนะน้อง อาจจะ 2 ปีป่ะเนี่ย SDLG ไม่ค่อยเจอครับ 150 ก็มี 205 ก็มี โอ้ จะบิดแท็กได้ไหมน้อง เฮ้ย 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 ไม่แทง ไม่แทงอ่ะ น่าจะแทงดูหน่อยนะ โอ้ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเขาขุดบ่อก็ข้างล่างแข็งอยู่แล้ว ปัดให้ดูได้ระดับให้ดูสวยงามครับ โอ้บ่อลึกนะ เมื่อกี้นี่ สองชั้นเลยครับนะ เสริมด้วยแผ่นเหล็กแนวขวางนะพี่น้องไม่ใช่แนวนอน หลอดไฟ LED ดูก็ทรงคล้ายๆ วันโว่เนาะ นะครับ ไม่ใช่ไม่ลึกนั่นนะครับดูครับดูระดับข้างบน นี่ครับ โอ้ขุดบ่อได้สวยครับ เดี๋ยวจะต้องแต่งสโลปอีก ขอเล่นน้ำหน่อย เสียงปั๊มไม่มีดัง เงียบกริกเลย โอ้ เดี๋ยวผมต้องเดินไปมุมนู้นนะพี่น้องเพราะว่าลงไปไม่ได้ลึกมาก ลึกเป็นประมาณ7 เมตร 8 เมตรได้ครับนะ เอา ลุยเลยลูกพี่ กระดึบกระดึบไป สวดทรงเอวเห็นSDLG ก็ แต่ก่อนเอามาลุยงานอยู่ครับนะ ส่วน150นี่150ก็4สูบเลยพี่น้อง4สูบ แต่ก็หัวฉีดไฟฟ้านะ ค่าตัว ไม่แรงครับไม่แรงนะ สำหรับ105ก็2 ล้าน กลางๆครับนะ ตัวนี้ก็น่าจะ3 ล้าน นิดๆหรือเปล่าครับนะ ก็ลองสอบถามดู ครับ ตัดไทยได้ครับ เดี๋ยวไปมุมนู้นพี่น้องว่าย้อนแสง โอ้ ขุดบ่อลึกครับ ก็ แต่งข้างล่าง เดี๋ยวให้ดูนะพี่น้องให้ดู มุมนู้นครับ ว่าลึกไม่ลึกนะ นี่ครับ โอ้ถ้าเป็นแถว จันทร์ครับจะลึกมาก เพื่อเอาไว้ปลูก เอาไว้รดน้ำผลไม้ครับโดยเฉพาะทุเรียนนะครับนะทุเรียน รดหน้าแล้งนี่แหละ อันนี้เด็กๆครับอย่างนี้เด็กๆเป็นแถวจันทร์นี่ขุดลึกครับไม่งั้นเก็บน้ำไม่อยู่ เพราะว่าสูบ รดผลไม้ครับ แต่ว่าโซนภาคอีสานขนาดนี้ก็ถือว่าลึกนะพี่น้องเนี่ย นี่ครับ SDLG E6205F จะเรียกว่าหนุ่ม หนุ่มตี๋ก็ได้ครับนะ หรือไอ้หนุ่มสิ้นตึง ก็แทงดูครับแทง โอ้ อือ กีใหญ่ดีครับ น้ำเนี่ยน้ำใต้ดินออกดีมาก นี่ครับ ดูมุม slope พี่น้องสวยมากเลย โอ้ฝีมือครับฝีมือ ฝีมือขั้นเทพครับนะ นี่ แต่งได้ สุดยอดจริงๆ เอา อยู่ข้างบนนี่ก็จะ มองไปเนี่ยเล็กนิดเดียวครับ โอ้ลงไปตรงนี้ slope แล้วนะ นี่ครับผลงานแต่ง slope มันยังไม่เสร็จนะ ก็ เอาให้พี่น้องได้ชมกัน ไม่ค่อยได้ รีวิวเท่าไหร่สำหรับ SDLG นะครับ ว่าโซนภาคอีสานก็มีหลายคันอยู่ครับที่ใช้กันอยู่ โอ้ ยืนใกล้ๆนี่เวียนหัว ย่านน้องย่าน ย่านตกลงไป โอ้เอวใหญ่ครับนะ ที่ดูบุกี้นะ หนาปึ๊กเลยครับ แต่ง นี่แกะป้ายแดงมาแล้วพี่น้อง ข้างๆก็เขียนว่า SDLG บั้นท้าย SDLG แล้วก็ บูม SDLG เครื่องยนต์ก็ ดู มีไฟ safety ครับนะ แล้วก็มีไฟท้ายกันนะไฟส่องท้ายครับนะข้างหลังเก๋ง บูมอาร์มก็เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็ก คันนี้นี่ สี่แฉกเลยครับนะ แต่งมุมครับ แต่งมุม นี่เดินมาดูตรงนี้หน่อย ผลงานพี่น้อง บ่อค่อนข้างลึกนะครับ เนี่ย โอ้ ตรงนี้เดินลงได้อยู่ แต่ว่าขึ้นไม่ได้นะ ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้ ลึกครับ SDLG แล้วก็กรองดักฝุ่นข้างบน แต่งให้ดูสวยงามครับ เก็บงานแล้วก็เดี๋ยวตรงนั้นน่าจะดึงขึ้นไปนู่นครับ ดึงขึ้นไปฝั่งนู้น ตรงที่เป็นนี่ครับ ไล่ไป ก็เสร็จครับนะ โอ้ น้ำใสมากเลย สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ excavator Truck ก็รีวิวอาจจะผิดพลาดได้ก็ขออภัยนะพี่น้อง แต่ถ้าสนใจ SDLG ก็ลองสอบถามได้ครับนะ หรือว่าธุรกิจดิน ก็ต้องใช้รถขุดนะครับนะ เพื่อพัฒนาบ้านเมือง หรือว่าขุดอ่างเก็บน้ำพี่น้องนะ เดี๋ยวเดือนนี้เดือนมกรา พอเดือนมีนาเมษาก็จะน้ำจะแห้งพี่น้องนะ ก็จะขาดแคลนน้ำอีก โดยเฉพาะโคกระบือครับ ต้องใช้นะเนี่ย ปีหน้าก็น้ำจะเต็มเนี่ย โอ้ น้ำเต็มนี่ไม่มีปัญหาครับ ใช้ได้ยาวเลย โอ้ ยอมรับบุ้งกี๋สวยมากครับ สำหรับ SDLG เวลาหมดเวลาครับ เวลาหมด หมดเวลา ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ